เมนาวิส we love you 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสี่สาวจากkwangya aespa นั่นเอง ในวันนี้นะครับได้มีแฮชแท็กเกิดขึ้นใน Twitter นะครับเป็นแฮชแท็กที่มีชื่อว่า MLBxaespa นั่นเอง และที่ไปที่มาของแฮชแท็กนี้นะครับนั่นก็คือแบรนด์ MLB นะครับแบรนด์เสื้อผ้า street ชื่อดังเลย ตอนนี้ได้มีการประกาศมิวส์คนใหม่นะครับนั่นก็คือ aespa นั่นเอง ล่าสุดนะครับ aespa นะครับก็ได้รับเลือกเป็นมิวส์ให้กับแบรนด์ MLB นั่นเอง แบรนด์ street ชื่อดังนะครับที่มีเสื้อผ้าแฟชั่นมากมาย เป็นที่นิยมมากๆเลยของหมู่วัยรุ่นในตอนนี้นะครับในแบรนด์นี้นะครับก็มีสินค้ามากมายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด เสื้อแขนยาวสเวตเตอร์คาร์ดิแกน กระโปรง หมวก แล้วก็accessory ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับแถมยังมีรองเท้าอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นที่ครบวงจรมากๆ มีทุกอย่างที่วัยรุ่นอย่างเราๆนั้นต้องการเลย และ aespa นั้นทั้ง 4 คนนะครับก็ได้รับเลือกให้เป็นมิวส์ให้กับแบรนด์ MLB คนใหม่ในตอนนี้นั่นเอง แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ในตอนนี้เอง MLB ก็ได้มีการปล่อยรูปต่างๆ เกี่ยวกับสาวๆ aespa และสินค้าของทางแบรนด์นะครับออกมาเนี่ยมากมายหลายรูปภาพเลย และรูปภาพทุกรูปนั้นนะครับสาวๆก็สวมใส่ทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าจากแบรนด์ MLB แถมยังมีตัวคลิปวิดีโอ MLB X aespa ด้วยนะครับ เป็น ANOTHER LEVEL นะครับ มาในคอนเซปต์ของ Young and Luxury นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะเปิดเผยให้เห็นชีวิตประจำวันนะครับที่หรูหราหมาเห่ามากๆ มีความ Luxury อยู่ในนั้นนะครับสาวๆ aespa เนี่ยก็ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดหรูในห้องหรูนะครับที่มีทุกอย่างเนี่ยอำนวยความสะดวกให้หมดเลย และสาวๆนั้นเนี่ยก็สวมใส่เสื้อผ้าต่างๆของ MLB เรียกได้ว่าเปลี่ยนกันแบบนาทีละตัว 2 นาที 1 ตัว 3 นาที 1 ตัวนะครับเพราะว่าอะไรล่ะก็เพราะว่าเสื้อผ้าของฉันนั้นมีเต็มตู้เลยยังไงล่ะ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าในตัวคลิปวิดีโอนั้นเนี่ยมันเก๋มากๆสาวๆนั้นเนี่ยถ่ายทอดความ Young and Luxury ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับและเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าหมวกต่างๆ ที่ทั้ง 4 สาวนั้นสวมใส่นะครับในการถ่ายรูปออกมานั้นเนี่ยก็เป็นเสื้อผ้าที่เก๋มากๆ แล้วก็ดูเข้ากับสไตล์ของทั้ง 4 สาวมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นหนิงหนิงคาริน่าวินเทอร์แล้วก็จีเซลนะครับทั้ง 4 คนนี้ก็ต่างถ่ายทอดลุคใหม่ๆออกมาเนี่ยได้ดีมากๆเลย และที่สำคัญนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยเสื้อผ้าต่างๆนะครับที่สาวๆนั้นใส่ในการถ่ายแบบครั้งนี้กำลังจะโซเอาหมดทุกอย่างแล้วในแฮชแท็กทวิตเตอร์นะครับแฟนๆนั้นนอกจากจะมาแสดงความดีใจแล้วก็ร่วมยินดีกับสาวๆ aespa ที่ได้งานพรีเซนเตอร์ตัวใหม่แถมยังเป็นแบรนด์ดังระดับโลกเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในแฮชแท็กนี้ก็ยังมีแต่คนออกมาตามหาเสื้อผ้าต่างๆที่สาวๆนั้นสวมใส่ในการถ่ายแบบครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตยีนของคาริน่านะครับที่ในตอนนี้นั้นโซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับรวมไปถึงเสื้อคาร์ดิแกนของคาริน่านะครับที่ในตอนนี้มีเข้ามาวางขายวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแต่ว่ายังไม่ทันใดเนี่ยก็โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อย และไม่มีเข้ามาอีกแล้วนะครับเป็นคาร์ดิแกนที่สวยมากๆ เราเห็นแล้วเนี่ยเรายังอยากได้เลยกำลังคิดว่าจะไปตามหามาอยู่พอดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพอมาดูในแฮชแท็กทวิตเตอร์ MLBXaespa แล้วเราก็เห็นว่ามันหมดแล้วก็ไม่เข้าประเทศไทยแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีสินค้าหลายๆอย่างนะครับที่กำลังจะโซเอาไปแล้วเรียกได้ว่าใครนั้นเนี่ยที่อยากได้มาครอบครองนะครับก็รีบตามหารีบสั่งซื้อกันมาเลยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่มีทางหามาอยู่ในมือได้แล้วนะครับทุกคนกลับเข้ามาที่เรื่องราวของ MLB นะครับที่ได้มีการเปิดตัวแบรนด์มิวส์คนใหม่อย่างเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดัง aespa นะครับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จาก SM Entertainment นั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวมาพร้อมกับคอลเลกชันประจำฤดูใบไม้ผลิแล้วก็ฤดูร้อนของปี 2022 นะครับซึ่งเป็นคอลเลกชันที่ปังมากๆเลยนะครับและเหตุผลที่ทางแบรนด์นั้นได้มีการเลือก aespa นะครับก็เพราะว่า aespa นั้นเป็นเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ที่มาแรงมากๆเลยแถมคอนเซปต์ของวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง aespa นั้นเนี่ยก็ล้ำมากๆนะครับมีความเป็นโลกเมตาเวิร์สไม่ซ้ำใครแล้วก็มีคอนเซปต์ที่เก๋และชัดเจนมากๆนะครับสร้างปรากฏการณ์ต่างๆได้มากมายเลยและพอมาบวกกับคาแรคเตอร์ของสมาชิกทั้ง4คนนะครับก็ทำให้ตัววงเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยซึ่งคอนเซปต์เหล่านี้นะครับเมื่อมารวมกับสไตล์ของทั้ง4สาวแล้วเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ให้กับความเป็น MLB ตอบโจทย์แบรนด์นี้ได้ดีมากๆเลยนะครับทาง MLB เนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจเลือก aespa ให้มาเป็นแบรนด์มิวส์ให้กับคอลเลกชันใหม่ครั้งนี้และในตอนนี้เองนะครับสินค้าต่างๆของคอลเลกชันนี้นั้นก็ได้มีการวางจำหน่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่ร้านค้าแล้วก็ flagship store ของ MLB เลยใครเนี่ยที่อยากติดตามซื้อนะครับก็สามารถไปตามหามากันได้เลยแต่ว่าสินค้าบางตัวเนี่ยได้ข่าวมาว่าหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างในทวิตเตอร์นะครับที่เราได้บอกไปเนี่ยว่ามีคนตามหากันหลายอย่างเลยแฟนๆมากมายเนี่ยก็ติดต่อไปในหลายๆช็อปนะครับบางช็อปเนี่ยก็บอกว่าสินค้าหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่ากระแสเปิดตัวมาของ aespa เนี่ยดีมากๆแล้วก็มีคนเนี่ยตามหากันมาเยอะมากๆทำให้สินค้าบางอย่างเนี่ยก็ทยอยหมดกันไปเรื่อยๆนะครับแถมในตอนนี้เนี่ยเหลือน้อยเต็มทีแล้วจริงๆยังไงก็ตามนะครับใครเนี่ยที่อยากซื้อมาไว้ในครอบครองก็รีบไปตามหากันและใครเนี่ยซื้ออะไรมาได้บ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับรวมไปถึงแฟนคลับของ aespa นะครับเหล่าไม้ทุกคนสาวกสาวkwangya อย่าลืมมาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีให้กับสินค้าตัวใหม่แบรนด์ MLB นะครับที่มาร่วมทำงานครั้งนี้กับ aespa กันเป็นคอลเลกชันที่ปังมากๆจริงๆและในตอนนี้ก็ขายดีมากๆเลยยังไงก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอีกหนึ่งความสำเร็จครั้งนี้ของ aespa กันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK KPOP เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่องOMK KPOP ของเราไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ